อ้าววันนี้น้องซินมาในชุดของเพนกวินอ้าวอิชาดีใจด้วยนะจะได้ collab ใหม่กับแคคคาปูเหรอแต่จังหวะนี้เราไปล็อกงูอร่อยก่อนล็อกแล้วก็ตีตัวหลังปุ๊บแล้วก็ค่อยสอยตัวที่ล็อกเรียบร้อย สวยงาม
ผมมีคำถามครับทำไมไม่กระทืบไปตัวที่ล็อกได้ก่อนครับ
อ๋อไม่เสือกนะคะจังหวะนี้ก็ตีป้อมตีป้อมใครจะเข้ามาไหมเอาดวงเข้ามาตี ปุ๊บโอ้โหไวโอเลตยิงตัวแตกโอ้โหระเบิดต่อหน้าแต่เรา punish ได้ก่อน
นี่ไงมึงเอาผลิตไว้ทำแบบนี้ไง
แต่ตอนนี้ปลาดอกว่าวแต่ไม่เป็นไรเราไล่ต่อไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่าลูอี้แต่มันเรียกพวกมาแล้วลูอี้อย่านะเรียกพวกมาพวกมันมาแล้วไม่รอดแน่ไม่
บอกเลยมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
แล้วมากันเยอะจริงเดี๋ยวต้องเอาคืนเดี๋ยวเปิด ulti ไล่ล่าเลยรอก่อนเปิด ulti ไล่ล่า วิโลง้าง
ง้างแล้วไงเฮ้ยวีโลง้างแล้วไงต่อเฮ้ย